ป๊าดพี่น้อง ว่าเป็นล้านมันค่ะ <laughs> พูดนะ โอ้ย ตั้งแต่ทั้งขุดพี่น้องข่อยว่าเป็นลาดมันเบิ่งแน่นั่น พูดน่ะแปลนเอิดเติดอยู่ <laughs> เพิ่นมาไต่เอา <laughs> ช่องเขามาตื่นเหมือด ว่าผู้ใดมาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่ เออ คุณตั้งใจว่าอีว่า คุณน่ะ ปลาใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้สาระสิพาพี่น้อง เข้าป่าหาเลาะ ขุดแมงจีนูนมื้อนี้คุณยายมานำเด้อค่ะ คุณยายเราเหงาเราอยากเข้าป่าคุณยายสวัสดีค่ะพุ่น งอมงอมอยู่ในป่าพุ่น
สวัสดีค่ะ
อ้ายมื้อนี้สิบ่ได้เหงาแล้วเข้าป่าแล้ว
หาคนแม่ที่รู้ทำกันด้วย
หากงแมงจีนูน มื้อนี้อั่น คุณยายมากับไอ้อิดค่ะพี่น้อง พุ่นไอ้อิดแล้วอยู่พุ่น
สวัสดีครับ
พุ่นน่ะโอ้ได้ถังไง
มาลุ้นน้ำกันครับ
ไปค่ะโอ้มื้อนี้แม่เฒ่ากับลูกเขยเพิ่นมานำกันค่ะพี่น้องมาลุ้นนำกันค่ะ เข้าป่าหาขุดแมงจีนูนค่ะหน้าแล้งเนาะ จักเสียน ปลาขวานก็บ่มีให้เฮาจับแล้วบัดนี้ อีปูกับมื้อนี้แดดร้อนแฮงพี่น้องเดี๋ยวเขาอั่นป่า เข้าป่าอั่นพอได้โฮมแหน่ หาแมงจีนูนไปค่ะไปลุ้นนำกันค่ะ
เขากวดเองเนี่ยที่เป็นแปลนให้แบบ
เขาไต่แมงกินูนบ่กวดเป็นเปียนะว่าอีกแล้วว่ะ เขาอาจจะมาไต่เอาย่ำขึ้น
หัวไต ไอ้และไต
พี่น้องคุณยายเราสงสัยแล้วว่าฮู้นี่ สิแม่นฮู้กินูนบ่ แม่นบ่ แม่นบ่ล่ะค่ะคุณยาย
อยากกูหักตัว
บ่มีอันฮู้ลงไปบ่ คือเม็ดซีรีอยู่ล่ะ
เอากว่าก็ถือว่าจับมันเบิด
อืมเป็นสีใช่น่ะ ขุดแล้วมันไหลลงเลย
อืม
ลุ้นนำคุณยายค่ะพี่น้อง
ไม่มีหรอก
เป็นขีดดินทรายไหลลงหน่อยๆอยู่
อืม
อืมสรุปว่าบ่มีค่ะ ปิดรูค่ะคุณยายปิดรู แม่เราก็ขุดเมื่อกี้เนี่ย
ได้มากเลย อืม
ขุดไปหู้หนึ่งก็บ่บ่มี
เออ
อันนี้บ่าวอีเราก็ขุดคือกันค่ะพี่น้อง มันเป็นขี้ดินทรายเนาะ
อืม
มันขุดลงแล้วมันไหลลงไหม
บัดนี้เราก็บ่รู้ว่า
มันติดขึ้นมาบ่
สิติดมาบ่สินะ
เป็นทรายเลยพี่น้อง
แต่พูดง่ายคัก
อืม
อืม
มือเคลียร์หาปัน
อืม ขุดง่ายง่ายแหม
สรุปว่าบ่มี
อืม
ตัวอีกแล้ว <laughs> ถมไว้พ่อ
บ่ว่าอยู่พุ่นคักอะนะมาเจออยู่ คักกว่าเขาอีก
ขุดหาคือขุดสาวคุณยาย
คือเก่า
ห่วยช่างว่าแท้ <laughs> อ้อ บ่พออีกแล้วพี่น้อง
มันบ่มีเลยเขาขุดไปหมดนั่นน่ะแต่เฮ็ดจังได๋ซะวะ
บ่าวอีดหวานบ่มีเลยเขาขุดไปหมดว่าซั่นพี่น้อง พี่น้องหามามื้อนี้บ่ทันพอจักขวยอยู่คุณยายเราก็ขุดมันเป็นขี้ดินทรายเนาะฝนบ่ตกมันก็เลยหาหูยากค่ะพี่น้อง อันห้อยกันคนขุดก็ขุดหลายหลายพุ่นน่ะ อันที่เห็นอยู่นี่คืออัน คือเพิ่นอันขุดไปก้อนหนานั่นหมดอโลดนี่ <laughs> อันนี้คือ เพิ่นเขามาหลอกก้อนเฮาหมดแล้วพี่น้อง เทิงไต่เทิงไต่เทิงขุด มันสิบ่ได้เปลี่ยนพิกัดซะบ่แม่ แม่เบิ่งบ่ทันได้พ้อจักขวยอยู่พี่น้อง ว้ายพี่น้องมันออกมาข้างนอกแล้วอีเป็นจังไดบัดนี้พ่อจักฮู้บ่พ่อ
โอ้ยเขาขุดไปหมดแล้วครับพี่น้องเอ้ย
เขาคุณ <laughs> ไปค่ะ
บ่เหลือไว้ผมจักคู่เลยแหม่
<laughs> มา มาพ่อจักฮู้คนสาวก็บ่มี
เทิงเทิงกลเทิงเทิงไตบ่
แม่นเขาไต่ว่ามัน
บ่แม่น เขาแบบใส่ไฟแหม
เขาใส่ไฟไต่เอาไฟ
ใส่ไฟไตเอานำ
จุดแล้วก็เห็นว่าเป็นล้านว่าเป็นล้านมัน
เออเขาเฮ็ดร้านผมเฮ้ยเราลองออกไปทางไหนเลย
ไปกับพี่น้องเดี๋ยวฮั่น เดี๋ยวฮั่นสิเปลี่ยนพิกัดแล้วนั่นหาคุณยายออกมาก่อน ไปเลาะหา หาหยังบัดนี้เฮานี่ สงสัยสิบ่ได้แล้วล่ะเข้าป่านี่ แม่งกินูน มันแหมันแห้งฝนบ่ตกพี่น้องมันก็เลยหาหู้ยากนำ เพิ่นว่าคันแม่นฝนตกแม่ละว่าเนาะแม่ละว่าคันแม่นฝนตกก็สิอันมีอันเห็นขวยมันอยู่อันนี้มันบ่เห็นมันเป็นดินทรายนำค่ะ เบิ่งแต่อิฐแล้วกลน่ะมันสิอันไหลลงเลย
ไปกันไปทางไหนเลย
ไปค่ะเฮา เดี๋ยวถาคุณยายมาก่อน จะเอ้ยออกจากป่ากัน สงสัยต้องไปลงทุ่งนาแล้วล่ะ คุณยายแล้วออกมาแล้วพี่น้อง ไปค่ะเฮาสิเปลี่ยนนั่นเฮาสิเปลี่ยนทางแล้ว บ่เห็นหูจักหูแล้วบ่ได้จักโตเลยพี่น้อง เปลี่ยนพิกัดไปทางใหม่แล้ว
บ่ค่อยแก่นเนาะ
ไปค่ะพี่น้องนี่เฮาเปลี่ยนพิกัดมาออกจากป่ามาลงทงดีกว่าค่ะพี่น้อง ฮ้อนกัน <laughs> พาคุณยายมาตากแดดคุณยายไม่ได้ตากแดดหลายมื้อแล้ว <laughs> มาหาเปิดเฟื่องกับพี่น้อง แต่หยังก็เอา หาอีปูหากิลีดค่ะพี่น้อง หาอยู่หากินเนาะบัดนี้ มาทางนี้แล้วไปค่ะเพื่อนรุ่นสู่น้ำกันค่ะ ชีวิตต้องสู้เฮาต้องสู้กันไปค่ะพี่น้อง เรื่องมันจะมีกิลีดแล้วเปิดร่องเปิดเบื้องพี่น้อง ก็กิลีดบ่
เห็นบ่แม่เนี่ย เป็นตัวหูแล้วนี่คือ
แม่เฒ่าแล้ว พอหูปูแล้วพี่น้อง นี่อันนี้
เราจัดการกันดิ
พอหูปูแล้ว
เนี่ยก็ทำขอให้แต่ให้ข้างหน้า
ดินเหนียว
อ้อนเนี่ย
เหนียวข้างล่างเพราะท่านตกโป่งกันเนาะแม่ ตกหรือเปล่า อืม ตกแล้วโอ้หนีบมือโอ้ตัวบักง่ายนึง นั่นนั่นนั่นวางเลยแม่ว่าตัวผู้ พูดอ่ะพูดอ่ะพี่น้องตัวผู้ตัวบักง่ายเลยข้านงงงงงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เออ เอ้ยตัวแรกแงกหมาของห้าพี่น้องตัวผู้ นี่หูบักง่ายเลยพี่น้อง โอ้หายปู
โอ้เอ๊ะเรียงกันเลยไหม
ป้าด
เรียงกันเลย
ใช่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 ผมเด้อพี่น้องผมเด้อ ป้าดผู้ปูพี่น้อง โอ้ห้ามไปได้มายามทั้งผีโดนหรอหลายมือหรอ รูใหญ่ๆครับพี่น้องพี่น้อง แม่เฒ่ากับลูกเคยเป็นสามัคคีพี่น้อง
จำแล้ว จำเร็วเออ
อ้า
เออ
ว่าผู้ใดสิได้หลายกว่ากันแล้ววะ
เออ เออ ไปเฮ็ดตัวใหญ่กว่ากัน
เป็นไปเส้นๆ
โอ้เสียมันอะไรโพดเลย โอ้
เสียมันบ่มีแห้ง
เออ
มันเป็นดินเหนียวข้างล่างพี่น้อง
เสียม เออ
เป็นดินเหนียวข้างล่าง
ให้กระปูข่อยอยู่ช่องไหนล่ะ
มันติดเตียงผมว่าหรือบ่
บ่นะเอ้ากระปูข่อยคือไง
เห็นหรือบ่ เห็นโตหรือไป
บ่
ที่จังมันตกโผงอะไร
เออ
อ้าวถึงแล้วพี่น้องถึงแล้วว้าวตัวสวยๆ
โอ้แต่ว่าข้างล่างดินเหนียวคักเลย
อืม
เดี๋ยว
เมื่อกี้ไต่ขึ้นมาเองเลย
อ่ะ
เออของแม่
นี่ตายตายเพราะอะไร
เออเหนียว
ดินเกาะขาอยู่อ่ะ
ตัวใหญ่ๆ
อืมนี่ครับ
ตัวผู้ค่ะพี่น้องตัวผู้
ตัวผู้บ่
มา โอ้ ปลาตัวใหญ่แต่ ตกฟงแล้วบ่นะ
อืม
โอ้ดินตกก้นงายอยู่เนี่ย โอ้โตแล้วพี่น้อง
อืมอืม
พ่อดำนะ
เดี๋ยวนะ อืม
ตัวผู้ค่ะพี่น้อง ส่วนไอ้รกวนอีกหูหนึ่งค่ะพี่น้องจุกจุกจุก
อยู่บนเลิกแล้วนะ
ถึงแล้วพี่น้อง
ตัวผู้แล้วนะ
ใส่เบิ้ง
อืม
โอ้มีแตะกระปูตัวผู้ค่ะพี่น้องนั่น โอ้ดินเริ่มแข็งแล้วเนี่ยนี่
เปิดตรงควงก่อน
โอ้หูสั้นจริงๆจ้ะนะ บ่ ให้สิตกผงแล้วน่ะให้มันตกแล้วบ่ อืม
หินนำ
มันเป็นดินโอ้น่ะตกผงแล้ว มันเป็นดินทรายเป็นดินทรายด้านบน อืม ปิดหู
ใส่ดินด้านนะ
อืม
โอ้อีกเลิกเลย
นั่นเหรอ
เออ
พี่น้องโอ้
ห่วง
รูใหญ่ๆค่ะพี่น้อง เปิดนาให้กว้าง นั่นตกผงแล้ววะนะ อ่ะผงแล้ว ว้าว โอ้ ก็ผงง่ายแท้
มันกบ
แล้วมันเพิ่งปัวผุนเห็นโตแล้วเห็นโตแล้วเห็นโตแล้วเดี๋ยวสับแห้
เดี๋ยว เห็นแบบชัดๆ อืม
โอ้ยก็บอกแล้วว่าอย่า
ทันแล้ว
ว่าจะไปแสะปานนั้นเอามามือเคี่ยให้เพิ่นขึ้นมาโลด
อืม
พุ่นน่ะ
โดนหน่อยนึง
อย่าหนีบข่อยเด้อตัวเมียแน่ๆนั่นแม่นอีหลี ตัวเมียค่ะพี่น้อง มันกินดีปะ ก็เห็นกินดีก็หัน มาทางพี่มาทางพี่ จะมาทาง
อยู่ไว้ที่ไหนวะ
เห็นไหม
ครับ
เห็นไหมเห็นไหม เปิดจิ้งหรีดพี่น้องเปิดจิ้งหรีด อ้าวจะไหวแท้
โอ้เจ้าบูเออเพียงแค่
อ๋อเหรอ
เธอหันไปเอิญอีกตัวก็ไปแล้ว
อืม
เคยเห็นคุณต้องคุณต้องคุณต้องพายเลย
อีกแล้ว มันเบ็ดแล้วพอแล้วพี่น้อง ดินแห้ง
อ่าเจอตัวแล้ว
นั่นเห็นว่า ตื่นตื่นอยู่พี่น้องไปเบิ่งไปเบิ่ง
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อตัวเมียโอ้ตัวเออตัวเมียอีดีน่ะ
อืม
มันตื่นตื่น โอ้ยบ่ต้องเอาไปดอกว่าบ่แรงเน่าหมด นี่นี่หูนึงเห็นเนาะ หูใหญ่ๆ นั่นแหละ คนสามเทียถือซับแล้วพี่น้องได้พอได้เอาไปดอกเอาไปกว่าเฮาสิได้กลับเนาะ หนาวพอดี อืมสิดีง่ายเกิดทวนดูพี่น้อง
เอาสนุกไปสิครับ
ตกโป่งแล้วด้วยนะ ถึงตัวแล้วนะ
อืมโดนเลยนะ
อืม ตัวห้ามไปได้จับเบิ่งห้ามเสียมแสะแสะลงไปเลยนะโอ้ตัวบักง่ายหนึ่งพี่น้อง ตัวเมีย
อืม ตัวสอง
อ๋อถือแล้วถือซับอีกแล้วตัวเมีย โตแล้วพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ อื้อกิเลสพร้อม อ๋อ อืม
แกนคมมัน
ตกผงแล้วด้วยนะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
มีแต่เขียนกัน
หากไม่
ไปทาง
อ๋อจับเลยเดี๋ยวสิถือโตเพิ่น
ไม่เอ้ยหน่วยแล้ว
สู้กันอยู่หั่นน่ะ มึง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 พุ่นน่ะสู้กันอยู่พี่น้อง
อืม
อ่า
อ่ะ
<laughs> อ่ะตัวผู้หรือตัวเมีย
ตกเมีย
ก็ว่าตัวเมียแม่นี่หลีตัวงามๆเลยพี่น้อง ขี้ดินกดง่ายพี่น้อง โอ้ยถอดตัวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 
นะ ก็มามาให้มันเห็นแบบตรงเงา
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจับเอง
เอาเอา
อืม
งูบ่ค่อยเลิกครับ
อืม
ตัวเมีย
ปั๊บตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวเมียอีหลีพี่น้อง คนกับพี่น้องคุณยายเราไปเขาห่มอยู่ พ่อเวลาคุณยายนี่ห่มมัน มันตัวตัวน้อย ไหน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  ใช้หอยไง
นี่
ว้าพี่น้องเลยหอยปลาหอยไงพี่น้องคุณยายบ้านนี่ หอยใหญ่ๆเลย
อ่ะ อู้มันว่ามันอยู่ในน้ำไกลๆต้นมันลงไปอีก
โอ้จริงจริงลงไปอยู่หุ่นค่ะพี่น้อง
โอ้
หอดปะ
หัวมากจังเลย
หอดแล้ว
เนี่ย
อืม ตัวผู้พี่น้อง
ไป
โอ้เอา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  ว้าวตัวบักไงหนึ่ง
พูดอ่ะ ปวด
ว้าด
โอ้ย
เอาเอาเอาถูกันด้วยจ้ะโอ้เดี๋ยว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 อย่าหนีบมือ หนีบแป้หนีบหนีบหนีบขึ้นมาบัดนี้หนีบปึ๊บหนีบ มันก็หูนะบ่แม่นมือคน <laughs>
มันบ่แม่นมือคนมันก็บ่เตรียมต่อสู้เลยนี่แล้ว
อ่า มันกับบ่หนีบ ขึ้นมาทำไม
ตัวเมีย ตัวเมียได้นี่กล้ามน้อยๆนี่
นี่ มันก็หูได้บ่แม่นมือคนเอาเอาน่ะน่ะน่ะเอาจับขึ้นมาเลยแม่
จับมันสี่ตัวมันจังมันนี่
ก็จับจังสั่นล่ะห่างกันไปจังไดบูจังไปแว่ใส่มือเฮานั่น
เอามือหน่อยไปใส่มือนี่ตัว ไม่ยังละเจ๊บ่
เจอแม่แกะ หอยโอ้
โอ้ยหอยหน่อย
หอยตายแล้ว
ได้แล้ว
พี่ฉีดแล้ว คือแต่หอยหลายแถวอันหอม แต่ขาวงามค่ะมึงตัวเพียงเนี่ย
เขาเขาเขาง่าย
อะไรมาคุณว่าเนี่ยร่างกายเลย
เออไปหันละ
ร่างกายงานสร้าง
มันว่าโคตร
แม่เฒ่าก็ลูกเคยเพิ่น เคยเพิ่นหาแม่เฒ่าไปขุดว่าซั่นว่า โอ้น่ะนั่นตกผงแล้ว
โอ้มัน
ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว โอ้ลงไปแล้วโอ้จับตัวเนาะ เอาเอาใส่ละ นี่มุดขี้ดินอยู่นี่ ตัวผู้โอ้จะหนีบข่อยเด้อตัวน้อยก็เจ็บคือกันเด้ นี่ก็จับจังสี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นหังหนีบ คนลูกเคยเราหาไปให้แม่เฒ่าเราพี่น้อง
ไปหมองไหน
นี่ มีคู่หนึ่ง
เคยเราหาให้แม่เฒ่าเรา
มีคู่หนึ่ง มีคู่หนึ่งมีคู่หนึ่งมีใหญ่เลยคู่หน่อยเอาเลย
นี่หยังเขียนดิลิดไปน่ะ
ตื่นหมด
อุ้ยแม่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 ถอยถอยถอยคือจังตะขาบน้อยแล่นไปหาแม่ตัวนี้น้อย
พูดนะตอนนี้
บ
กิเลส่
แล่นเข้าไปหาตัวนี้น้อย
นี่กิเลสนี่ นั่นน่ะ
รับแม่พ่อไอ้กิลีดน้ำ
อืม
อ่า กิลีดน้ำ
ถ้าเอานี่ปูกัน
คู่ก็ตื่นเนาะ
เอาเอา คือเป็นงบงงบโอ้เป็นอันจูจังสันเลยนะ
เออ
อ๋อดึงขึ้นมา
โอ้ อ้าวโอ้
ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้วะโอ้ยขาไปหมดแล้วซะพ่อแม่นละแม่
อืม เออ ดังแก๊กมาหันนะ
ตัวผู้ตัวเมีย
เออ โอ้พี่พี่ท้ายงงงงง
โอ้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 
โอ้ถอยถอยสิจับเอง
โอ้
แม่ใหญ่
คนปูขึ้นมา
แม่ใหญ่ขดกวกจวกอยู่ อีปูข้างงงกบงอยู่พี่
กดก็มาท่านเถอะ
ตัวเมียกับพี่น้อง
โอ้สวยๆเลย
นั่นนั่นนั่นยืนมองนี่ กิลิดกิลิดกิลิดเอาเปิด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 นั่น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 
นี่พอมานี่ ว่าพลาด
มันฉี่แตกแล้ว
โอ้ยกิน
เออ
กูเพี้ย
ขี่แตกอีหลี
อ๋อกิน ไอ้ได้กิลิดน้ำพี่น้องเอาได้หยังก็เอา
อืม อืม
ยังก็เอาลงไว้
กี่ซ่อนครับพี่น้อง
เอาได้กี่ซ้อนอีก
นี่
กดเจอกี่ซ้อนเอา
อ่า นี่ครับโอ้ยกี่ซ่อนคือมายุงสีเนาะ
งานของเราโอ้มื้อนี้แดดร้อนแห้งกันนะอิดกับแกเฒ่าเนาะนางถ่ายอยู่ห่มเราให้มาเฒ่าห่มก่อนค่ะพี่น้อง ไปดูผลงานของเรา
หอดหอด
ฮ้อนโพดว่าซั่น มาเบิ่งผลงานของเฮาแม่เฒ่า
นี่
ฮ้อนแล้วฮ้อนแล้ว
หอดแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปอีกแล้วมาเบิ่ง เอามาให้อัน
พ่อจะกินด้วยแล้ว
ได้ออมหนึงแหละครับ ออมพอดี
โอ้ถือว่าได้หลายเด้อพี่น้องได้บักหอยน้ำค่ะนะ ไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันไหมโอ้มื้อนี้ฮ้อนแห้งค่ะพี่น้องเบิ่งแดดเปรี้ยงเด้ คุณยายมานำพามาตากแดด
พามากับพามาแดดออกแห้งกันมือ
พามา <laughs> มื้อนี้แดดแห้งพาคุณยายมา
ดีมันล่ม
มาสองหม่องเลยพี่น้อง อัน
ดีว่ามันล่ม
อุตส่าห์ว่าสิพาคุณยายเขาไปอันเขาป่าหาอัน อิหยังก่อหาแมงกินูนบ่ได้เลยพาเลาะมาหาอีปูเลย
แม่กินนู่น
ในตากแดดน้ำกันค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับคลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆมาให้กำลังใจเนาะค่ะ
ลองออกทุ่งเบิ่ง
ลองออกทง
แดดแห้ง
<laughs> มื้อหลังสิมานำบ่น้อคุณยายแดดแห้งปานนี้
มีเวลาก็มาคือเก่าน่ะ
โอ้ยเบิ่งนะพี่น้องดีแต่ว่ากันยังดียังมีอั่นมีลมอยู่พี่น้อง ถึงสิแดดก็ยังมีลมอยู่